ท่านอยู่ว่างๆก็โขกแบบเล่นแบบ เด็กวัด เฮ้ยตอนกูบวชอยู่อะพรรษาหนึ่งอะกูโขกแบบ
ร้องดิ
อ
กอไก่กอไก่แล้ว
ืมโชว์ฟันก่อน อื
ABC ก็ได้เร็วกอไก่ก่อนดีไหม
ม
มะม่วงภาษาอังกฤษอะไรคะ อะไรคะ
ปลานินาลาคิริงปัจจวรังอติมาตโพตังอาวาคิจากรรมสเนวสุธารุณังตังเมตัมพุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุเกตกะกมติหันต
เดี๋ยวเรียกแม่มา
จิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตหิตวา รัตนังโลภวโนสุโมโหโตจะสุเยทังธรรมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานลพันตเตปทากิเนภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัส
ตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขั ง
ส่งต่อเลยครับ อาจารย์ช่วย ตรงนี้5 5ถวายวงโน้นวงโน้น อันนี้มา โอ้ไปทำอะไร อะไรอย่างนั้น ถวาย ถ้าไม่มีแล้ว หรือคนละอย่าง ถวายรับสองมือเลยครับ นิมนต์รับต่อนิมนต์พระเก่าส่งต่อด้วยครับ ระวังระวัง ถวายไปเลยพระอาจารย์รับ น้ำมาด้วยนะน้ำ
ลูกมาอยู่เลย
จานเปล่าลูกหนึ่ง จานเปล่า ช้อน จานเปล่าแล้วก็ช้อน
โอ้ยเมื่อเช้าไม่ตื่นไม่ไหว จริงเลยปวดแขน มานะมานะมานะ ไม่อ่านไลน์อ้าวป้าติ๋มบอกว่าไม่ไหวที่จะมา
ตักข้าวใครตักข้าวขึ้นโต๊ะ ช่วยกัน ก็ไม่มีคนงาน ไม่มีคนงานช่วยกันเองเลยครับ น้องมาทานข้าวลูก วงไหนอ่ะเอาทั้งวงเลย วงท้ายนั่นแหละ ช่วยกันยกช่วยกันเสิร์ฟหน่อย
ไม่พอไปหากันเองครับ
อะไรอีกมาของแม่ถวายอ้าว ถวายเรื่อย ไม่ต้องถอยหลัง ข้างหน้าอย่างเดียว มา ปรางอ่ะขนุนมาที่นี่มาปรางอ่ะ มาปรางหรืออะไรลูกเล็ก
ปราง
ขนุน เราจะสีสะเกตเลยนะมาปรางเราลองดูที่หวานหรือเปรี้ยว หวานเจี๊ยบลอดช่องลอดช่องเอาเสริมลูก ตักเอานี่วงนี้เสริมไป
สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
อ้าวเรียบร้อยเต็มที่เลยครับ เดี๋ยวของหวานลูกมาเอาเอง ขอบคุณญาติโยมนะเดิน ญาติโยมขอบคุณ พระท่านบอก อนุโมทนาด้วยนะ พระขอบคุณตามโต๊ะโยม ของหวานลุกมาหยิบเอานะ
มีพี่อะว่ะ
เฮ้ย ด้วยเหรอ มี เดี๋ยวให้ลูกศิษย์วัดไปซื้อ
จะดึงออกไม่จะใส่
เอาไปสองได้มา10จะได้เตรียมตัวทัน ฉันกินเปล่า กินเปล่า